สวัสดีครับวันนี้บ่าวก้อยมาชม ทุเรียนนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ ชมสวนทุเรียน อันอำเภอ อำเภอหยังเกาะเนาะอำเภออำเภอคุณเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนนั่นเลยครับเด้อบ้านเด้อ นี่ลูกค้าเพิ่นมาซื้อกัน ทุเรียนครับผม เพิ่นว่าบ่ค่อยงามปานใดนะครับเด้อมื้อนี้ปีนี้ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับผม ของเพิ่นบ่กล้าให้สัมภาษณ์ครับผม นี่ครับ เพิ่นลงขายนะครับ หน่วยมันที่ สามสิบกว่าไร่มั้งครับพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง ทุเรียนครับทุเรียน ลูกใหญ่ตัวโตครับผมตัวนี้พร้อมสิสุกเลยพี่น้อง ประมาณ วัง สามสิบไร่นะผมว่า เงินโอ้ยเป็นหน่อยแล้ว เพิ่นก็บ่กล้าให้สัมภาษณ์ด้วยครับ เอฟ ซี นี่ครับผม นี่ครับผมทุเรียนครับผม เออต่ำๆเลยครับพี่น้อง นาทุเรียนก็ตัวนี้สุกก่อนหมู่เด้อครับเด้อ นี่ครับบองก้อยมาส้มสวนครับส้มทุเรียน พูดครับ มี มีเบิด มีเบิดกุต้นครับผม พูด แต่ว่า ตอนนี้เพิ่นบ่ เขากล้องนำพี่น้อง พูดบางทีละพี่น้อง พี่น้อง พูดพี่น้องบางที ปานงาสิหักเลยพี่น้อง พูดพี่น้อง โอ้ยตื่นมันกำลังแตกพี่น้องเพิ่นเห็นมาจากคือ มีมีคู่ต้นเด้อพี่น้องเด้อ เศรษฐกิจอำเภออันอำเภอหนองคุณครับผม ตำบล ตำบลหยังผมก็หลงนะครับพี่น้อง นี่ หูว่าตะเขตหนองคุณกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง อ๋อ งามๆทั้งนั้นพี่น้อง อืม พูดพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเศรษฐีพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกบักเงาะเติมจังหน่อยพี่น้อง เบิ่งทีละ ลองก้อย ผ้าส้มเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อ ส้มสวนทุเรียน ผมอยากแม่นหมอนทองดอกพี่น้อง เพิ่นครับเพิ่นมามาซื้อครับผม โอ้ ดกเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ย ปีหนึ่งบ่
งามงามของเพิ่นเลย
เงินล้านเงินหยังไหนเด้อเพิ่น
บานแบบสุดท้ายเลยตัดสุดท้ายเลยนะแบบแบบบานสุดท้ายเลย
โอ้สะพ่อกับของสวนบ่ครับผมนี่
นี่แหละครับเจ้าสัว
ครับผม ครับผมอ่าหวัดดี เอฟ ซี ของผมนี่ครับผม
นั่นครับ
ครับนี่แหละกับของสวนพ่อยังเด้อครับผม
ใบใหญ่สี
พ่อยังสีครับผม มันสุกเบิดเด้อบ่ใหญ่เนี่ย
ย่างย่าง
โอ้
ย่างให้แบบมันมันขาดลงลงมาลงมาอยู่
ครับ
นักมันมันห่างตอนนั้น
อืม ไปครับ เอฟ ซี บางไปผ้าไปส้มสวนครับผม เฮ็ดจักไรล่ะอันใหญ่
เจ็ดไหล
โอ้
นี่รุ่นนี้ที่มันรุ่นหลายแห่ง ถึงโอ้ยว่าจะเอาไว้จะแถมต้นละร้อยว่าซั่น ล่องนั่งอยู่บ่พอเขินก็คือ จุดสองรุ่นหน่อย
ของผมมันเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวนี่ มันลงสิเบิร์ดเอาเรืออยู่ต้นหาหกด้วยเท่านี้
คือกันคือกัน
ยอดมันออก
คือกัน คือกัน
ขนาดยังยังยังสียังงอนอยู่
ยังรอบดวงที่เราความพันเถิง
ในมัน
ยอดแล้วน่ะ
ครับ
อืม
บ้านนี้ มันมาถือมันมาถือขวานจังหวะหนึ่งอะนะครับมันมาถือขวานจังหวะหนึ่งมันได้แดงลงมัน
ยินดีไล่แดงบอตัวใดแต่ว่ามันมาหอดมาหอดมาหอดแล้วบัดนี้ตกใส่ คนตกใส่บัดนี้ก็ ยอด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 มากแบบมันก็ใส่เนาะ ยอดกำลังเริ่มแก่เดือน ยอดกำลังมาทำอยู่
โอ้ต้นนี้ปานงาสิหักเนาะ โอ้โห โอ้ครับพี่น้อง พาส้มสวนพี่น้อง ลองก้อยผ้าส้ม ทุเรียนหมอนทอง พี่น้อง ผมยานแต่พายุแล้วพี่น้องเลย นี่ครับต้นหน่อยเพิ่น เพิ่นปลูกเสริมครับผมลมมันพัด พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ ปานงาสิฮักเลยพี่น้องเลย นี่ ต้นต้นนี้เสริมใหม่พี่น้องมึงกี่ล่ะยังเป็นหมากพี่น้อง นี่พี่พี่น้องโอ้ โอ้ งาจนหักพี่น้องมึงที่เรา มันลาน ไปถึกลานนะเพิ่นก็บ่บอกเนาะพี่น้องเนาะจักรายได้เพิ่นได้หลายเพิ่นได้ เพิ่นก็บ่บอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง เอาสำนีก็เด้อครับ เอฟ ซี บ่าวก้อยถูทุกคนครับผม กะบ่าวก้อยมาส้มสวนครับมื้อนี้กะขอสวัสดีครับ